วันนี้อานะพาชมสวนนะคะ <laughs> นู่นเลย ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ร้อยต้น
ร้อยต้น
แต่ออกไม่หมดออกแค่เจ็ดสิบกว่าต้น
อืม สวนอินทผลัม
เนี่ยครับเขามาจอดตรงนี้กลับถอยหลังกลับสวนแล้ว
อื ม
ไม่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 ติด
เข้าท่าเลยอ่ะ เนี่ยธุรกิจ
เดี๋ยวพอได้เนี่ย
งานแท้
สามสามสี่วันก็ได้หลายตังค์
อืม
แต่ว่าฝ่าจะจบช็อตถึงคงจะได้ถึงจะได้ทุนคืนพอสมควร เดี๋ยวดูนี่จะพวกนี้สวย
นี
ไอ้พวกนี้สวยพวกนี้เน่เน่เน่
่ <chuckles>
ไม่สวยจะเป็นงานไทยไหม
ตัดตัดขายได้ทุกวันอ่ะ
ไม่ตอนนี้ไม่ไม่ได้ทุกวันเพราะมันมันไม่ไม่แก่
อืม
มันไม่สุกหมดทั้งพวง
จ้ะ นี่ โอ้โห ล้ำมากอ่ะ
มันไม่สุกหมดทั้งพวง
ล้ำมาก <chuckles>
นี่ให้ให้ปิดให้ลองชิมได้
โอ้โห อ่าขอบคุณค่ะ
กินเป็นไหมเออชิมได้
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเราไม่ได้ฉีดยาใช่ไหม
คืออันนี้อันนี้คือสุกแล้วไงเราก็สามารถจะกินได้แต่ถ้า
อืม พรุ่งนี้เราได้ฉีดยาปะ
ไม่ฉีด
ไม่ฉีดเหรอ
อืมพวกนี้ห่อไว้อย่างงี้ไม่ฉีด
อืม อืมกรอบมากหวานมากเลย
อันนี้ตัวนี้มันจะยังไม่ค่อยนั่นเพราะว่ามันยังสุกไม่ครบไงเราต้องรอก่อน
อืม อืม แล้วอย่างเงี้ยคือตัดไม่ได้
น่า น่าน่าจะประมาณอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
วันวันอาทิตย์หน้านะน่าจะตัดได้
อันนี้หนูจอง
เดี๋ยว
อันนี้หนูจองนะ
เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนนะ
เฮ้ยหนูจองจริงๆนะอันเนี้ยยอดเนี้ย
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างานเดี๋ยวเขียนไว้
ได้ทั้งยอดเลยเนี่ย ยอดเนี้ยหนูจองเลย
เออ นะพวกนี้สวย
อันนี้หืมกรอบอ่ะหวานมากเลยอ่ะ
ประมาณห้าหกโล ไอ้พวกลูกไม่สวยนี่มันก็ว่านไง
หวาน อืม
แต่เราไม่เราไม่ค่อย ไม่ค่อยให้ให้
อันนี้ได้ต้นแบบแล้วเนี่ย แนวทางธุรกิจใหม่
เนี่ยมันก็สวยนี่นะนะแต่ลูกใหญ่
นะ อือหือ
ลูกใหญ่แต่ว่ามันมันติดน้อย
อืม อ่าน่ากินมากเลย
เฮ้ยนี่เอาไปลองให้แม่ชิมมั้งลองชิมได้
อืมขอบคุณค่ะ
เนี่ยมันคือสุกแล้วไง
หวาน หวานดีแท้เลย
ลูกมันบางคนเขาชอบลูกลายแบบนี้ละ
อืม อันนั้นหนูจองจริงๆนะเอาอันนั้นเลยนะ
เออ นี่พอดีพอ
กำลังกำลังอันนี้เลยอ่ะ หืมกำลังน่ากินเลย
อีกอาทิตย์นึงนะวันวันอาทิตย์หน้า
น่ากินมาก ส่วนน่าอยู่มาก <chuckles> อานานี่ ปลูกกี่อย่างเนี่ย
อย่างเดียว
นา นาก็ลง
ไอ้ไอ้ไอ้นาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ตัวนี้เราในส่วนนี้เราปลูกอย่างเดียวแต่ปลูกแล้วอย่างอื่นมันไม่ได้
อืม เนาะ
มันมันทำไปตัวนี้แล้วเดี๋ยวเวลานั้นไป
แค่นี้ก็ได้กินแล้ว
ไม่เวลา จะสองสามปีใบมันขึ้นกัน
อืม
มันจะมันจะไม่ได้
เข้าท่าเลยเนี่ยความสุขในสวน
เนี่ยอันนี้อันนี้มัน
อ่ะแล้วแล้วพวกหญ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันขึ้นยังไงอ่ะ
ตัดตัดตัดอันนี้ลูกเขียว
อ๋อเราต้องตัดทั้งไอ้นี้เลย
อันนี้มันมีต้องช็อตนะเนี่ย
อือหือ
นี่ยังไม่แก่
อืม อันนี้ระยะเวลาสองปี
อืม
คือได้แล้ว ได้กินแล้วได้กำไรแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้กำไร
<laughs> ยังไม่ได้กำไรเหรอ <laughs>
ลง ลงไปห้าแก้วก็ได้กำไรนะ
เออ ลงห้าหกแสน เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอหานายทุนซื้อที่หนูก่อนนะ
นี่วันที่ยี่สิบเหมือนกันเลย
อืม อุ้ยพวงนี้ก็สวย
ตรงนี้พวกนี้ก็ประมาณนี้แต่นี่นี่น่าจะอีกสัก
พวงนี้ก็สวย โอ้โห
สักสามวันแล้วจะตัดได้
อืม
เป็นเด็ดไปให้แม่ชิม
พอแล้วมั้งอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไม่รู้ว่า
พอแล้ว ขอบคุณค่ะ ใจดีเหลือเกิน
เนี่ยมันมาก็ลองลองชิมไปก่อนไงว่า
อืม หวานหวาน พันธุ์อะไรอ่ะ
บายีเรื่อง
อะไรนะ
บายีบาทันบายี
บายี
บายี
บายีเหลือง อืม แล้วไอ้สีแดงๆที่เราเห็นล่ะ
มันเป็นโคเนตี้วันดีพอดีวันนี้เจ้าของเขาที่เขาจองไว้มาตัดไปแล้ว
น่าโอ้โหตัวนี้มีคนจองนะคะ บอกเลย
เขาเขาอยากกินลูกแดงได้ไปต้องโล
อืม
อันนี้มันยังอันนี้มันยังไม่จัดมันโลละสี่ร้อยอันนี้
โห
เพิ่งจะเพิ่งจะแดง
แล้วนี่ใครจองอ่ะ
ไม่มียังไม่มี
ไม่มีหนูจอง อันนี้หนูจอง <laughs> อันนี้พูดจริงจองมันตัดได้พร้อมกันเปล่า
เออเดี๋ยวได้ น่าจะทีหลัง
อืม
นี่น่าจะพอพร้อมกับชุดลูกเขียวๆนี่เพิ่งจะเพิ่งจะเข้าซี่
อืม
นี่ยังติดฝาดอยู่
ไม่เป็นไร
ประมาณ
สุพรรณแค่ปากซอยบอกเลย
เออประมาณต้นต้นสิงหาเนี่ย
นะ อืม
น่าลุ้นไม่ก็กลางเดือน
ได้เลยอา ตัดเมื่อไหร่อาบอกโทรไปได้เลย
เออ
จองเลย
ไอ้นี่มันออกน้อยปีเนี้ย
อือหือ
ถ้าไม่เหมือนในพวกนี้พวกนี้ออก
สีแดงออกน้อย
อืม พวกนี้จะออกเยอะ พวกสี่เรื่อง
หวานนะหวานมากเลยอ่ะ
นี่ก็วันที่สอง
หวานเจี๊ยบเลย อือหือ น่ากินทุกต้น
พวง พวงนี้น่าจะประมาณสักเจ็ดโล
<chuckles> โอ้โห เงี้ยขายไม่ทันเลยดิ สุกไม่ทันขาย
มัน มาถูกไหมทำง่ายเพราะว่าเรามันมีกำหนดว่าเราผสมเกสรวันที่เท่าไหร่เราเลย
อืม อืม
ได้ได้ครบกำหนดต้องสุกถึงจะ
จ้ะ
ได้ไม่งั้นเราต้องไปปิดลูกเขียวๆพวกนี้ทิ้งเยอะ
อืม
ต้องรอเนี่ยเนี่ยในอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเยอะ
อืม
น่าจะเยอะ อย่างนี้มันจะ
ดี ดีจริง ๆ เลย แนวทางเลยเนี่ย
นี่ปิดทิ้งปิดปิดทิ้งไปเป็นร้อยลูกนะ
เกษตรตัวอย่าง อืม
ไม่งั้น
มันมันยังไงอะมันลูกมัน
มันแน่น
อ๋อ มันแน่นไป
เราต้องแต่งลูกมันมันนี่ก็ยังจะแน่นนะเนี่ย เราบอกให้เหลือให้เหลือแค่สิบสามลูกต่อสาย
เสียดาย อ๋อ เขาต้องมีกิ่ง กิ่งหนึ่งก้านหนึ่งเขาต้องมีแค่สิบสามไม่เกินสิบสาม
เออ เออไม่เกินสิบสามหรือเจ็ดแปดลูกอะไรแค่นั้นแหละเนี่ยอ่าหก
อืม อืม คือดีแท้
นี่ นี่นี่ตั้งสิบลูกเนี่ย
ชอบจริง
นี่ก็เริ่มเข้าสี่เลย
อย่างสวย อย่างน่ากินอบอวบทั้งนั้นเลยครับผม เลิศมาก ไปอ่ะ
อ่าอ่า
กลับบ้านกันดีกว่า ขอบคุณมาก